มัวไปหมดอะไรเงี้ยนะ อันนั้นไม่ได้จิตตัวเอง โมหะครอบจิตไม่เห็นราคะครอบจิตไม่เห็นอะไรเงี้ย หรือนั่งแล้วมันฟุ้งซ่านก็โมโหมันนั่นโทสะมาแล้ว งั้นเรา อ่านจิตตัวเองไปให้ออกนะ อย่างเราจะนั่งสมาธิจิตมันฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน ถ้าเรารู้ว่าจิตฟุ้งซ่านนะจิตฟุ้งซ่านจะดับทันทีนะไม่ต้องแก้เลย นะเพราะจิตฟุ้งซ่านเป็นอกุศลเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทัน อกุศลต้องดับทันที และจิตที่เป็นกุศลนะมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะ ตรงที่มันตั้งมั่นขึ้นมานะนั่นแหละมันได้สมาธิขึ้นมา เพราะงั้นอย่างที่เราฝึกกรรมฐานหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆหลงไปคิดก็รู้หลงไปเพ่งก็รู้เนี่ย จิตเราจะค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมานะทำไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกนะจิตมันมีแรง มันจะมีกำลังขึ้นมามันรู้ด้วยตัวเองเลยนะ แล้วถ้าเราเคยได้จิตที่มันมีกำลังแล้วเนี่ยวันใดที่จิตมันหมดแรง เราจะรู้เลยว่าตอนนี้ จิตมันตกแล้วหมดกำลังแล้ว หมดกำลังทำยังไง ก็ทำในรูปแบบต่อไปทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตไป สมาธิมันจะเกิดขึ้นมาอีก พอจิตมันมีแรงนะ ต่อไปมันเห็นนะจิตขยับไปคิดก็รู้ จิตถลำลงไปเพ่งก็รู้ เนี่ยได้เจริญสัมมาสติแล้ว จิตก็ตั้งมั่นมากขึ้นมากขึ้น พอจิตมันตั้งมั่นได้ดีแล้วเนี่ย พอสติมันรู้ ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจนะแล้วจิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้เห็นนะ ปัญญามันจะเกิด อย่างพวกเรา ฟังหลวงพ่อเทศ จิตมันจะเกิดสมาธิขึ้นมานะเวลาที่ฟังหลวงพ่อเทศนะ มันมีสมาธินะ นี่พอมีสมาธิเราลองระลึกลงในร่างกายเรา เราจะเห็นในร่างกายนี้มันของถูกรู้ถูกดู ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นะ เนี่ยถ้าจิตเราตั้งมั่นนะมันจะเห็นเอง ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นนะกายกับจิตก็รวมเป็นก้อนเดียวกัน นะ แต่ถ้าจิตเราตั้งมั่นปุ๊บมันจะเห็นเลยสติระลึกรู้กายมันจะเห็นว่ากายกับจิตนะโคละอันกัน นี่ปัญญาขั้นแรกเลยขันธ์มันแยกแล้ว นะ พอกายกับจิตมันเป็นโคละอันกันมันก็จะเห็นนะ ถ้าจิตยังตั้งมั่นอยู่นะไม่จะเห็น กายเป็นของไม่เที่ยง กายมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลากายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา หรือเวลาจิตเราตั้งมั่นอยู่นะ จิตใจมันทำงานขึ้นมามันมีความสุขขึ้นมามีความทุกข์ขึ้นมา สติระลึกรู้ ว่าตอนนี้มีความสุขเกิดขึ้นตอนนี้มีความทุกข์เกิดขึ้นจิตยังตั้งมั่นอยู่นะ มันจะเห็นว่าความสุขความทุกข์กับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกัน อย่างนี้ก็เรียกว่าขันธ์มันแยกเหมือนกัน นะ พอขันธ์มันแยกได้แล้วต่อไป มันจะเริ่มเห็นนะ ความสุขความทุกข์ สั่งสั่งให้ความสุขเกิดก็ไม่ได้ ห้ามความทุกข์ว่าอย่าเกิดก็ไม่ได้ ความสุขเกิดแล้วสั่งให้อยู่นานๆก็ไม่ได้ ความทุกข์เกิดแล้วสั่งให้ดับเร็วๆก็ไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับอันนั้นเรียกว่าอนัตตา เราเห็นเราไม่ได้คิดเอานะต้องเห็นเอา ถ้ายังคิดเอาไม่ใช่วิปัสสนา ต้องเห็นเอาเช่นเห็นจิตโลภเกิดขึ้นพอสติรู้ทันจิตโลภก็ดับ นะ เห็นจิตหลงเกิดขึ้นพอสติรู้ทันจิตหลงก็ดับ การปฏิบัตินั้นเจริญสติไว้ไม่ใช่เพื่อการล้างกิเลสนะ ไม่ใช่เพื่อกิเลสเกิดแล้วเรามีสติขึ้นมาเพื่อจะให้กิเลสดับ เราไม่ได้ปฏิบัติเจริญสติ เพื่อละกิเลส เพราะอะไร เพราะไม่มีกิเลสจะให้ละ อย่างเวลาที่ความโกรธเกิดขึ้น ตรงนั้นไม่มีสติ ทันทีที่สติเกิดขึ้น จิตเป็นกุศลแล้วจิตที่มีโทสะตะกี้ดับไปเรียบร้อยแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ละอกุศลนะแต่มันไม่มีอกุศลจะให้ละเมื่อสติเกิดขึ้น